ยังคงอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะน่าสนใจมากประเด็นนี้เพราะว่าเป็นเทรนด์ของยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV เลยค่ะตอนนี้เป็นคราวของนิสสันมอเตอร์แล้วนะคะผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ 3 ของญี่ปุ่นตอนนี้ประกาศเร่งตัวแล้วนะคะในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าออกรุ่นใหม่มาอีกหลายรุ่นในอนาคตเลยนะคะสอดรับไปกับเทรนด์ของพลังงานสะอาดด้วยค่ะ บริษัทนิสสันมอเตอร์ค่ะเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ 3 ของญี่ปุ่นเตรียมใช้จ่ายเงินราว 2 ล้านล้านเยนนะคะหรือคิดเป็น 17,600 ล้านดอลลาร์ในช่วง 5 ปีข้างหน้าเพื่อรองรับความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV และรถไฮบริดที่เพิ่มขึ้นค่ะจากกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นเรื่องของการปล่อยคาร์บอนนะคะในแถลงการของนิสสันค่ะเขาระบุว่าจะเปิดตัวรถ EV 23 รุ่นภายในปี 2573 รวมถึงรถ EV อีก 15 รุ่นมีแผนจะเปิดตัวรถที่ใช้แบตเตอรี่แบบแข็งค่ะหรือว่า Solid State ภายในเดือนมีนาคม 2572 ค่ะแรงผลักดันที่มากขึ้นของนิสสันนะคะในการขับเคลื่อนรถยนต์ที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่เกิดขึ้นจากความต้องการของผู้บริโภคนะคะที่เพิ่มขึ้นในตลาดรถยนต์สำคัญเช่นจีนและสหรัฐขณะที่คู่แข่งต่างก็เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ค่ะข้อมูลจากองค์การพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA นะคะระบุว่าแม้รถยนต์ไฟฟ้าจะยังมีสัดส่วนไม่มากนักบนท้องถนนทั่วโลกแต่ว่าการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกในปี 2563 เพิ่มขึ้น41%ค่ะถึงแม้ตลาดรถยนต์จะหดตัวราว1ใน 6 นะคะนิสสันก็เช่นเดียวกันนะคะกับค่ายรถญี่ปุ่นรายอื่นๆค่ะที่ให้คำมั่นจะยุติการผลิตรถยนต์ที่ใช้พลังงานฟอสซิลอย่างสิ้นเชิงโดยในที่ประชุมสุดยอดด้านสภาพอากาศของสหประชาชาติที่เมืองกลาสโกว์ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่นะคะอย่าง General Motors Ford Motor ก็ได้ลงนามในแถลงการณ์ค่ะที่มุ่งมั่นจะเลิกผลิตรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลภายในปี 2583 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสด คลิปวิดีโอ และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ